วันนี้เสิร์ฟเมนูอีสานนะคะ วันนี้จะพาไปทำซุปมะเขือใส่ปลาทูทูทูจ้า ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะทำการทอดปลาทูก่อนนะคะ หลังจากนั้นซุปมะเขือก็ต้องมีมะเขือนะคะ เราไปหั่นมะเขือก่อน หลังจากนั้นเรามาดูปลาทูเราค่ะ กลับไปกลับมามีสองตัวนะคะ หลังจากนั้นเราเตรียมเลยค่ะ วันนี้เราจะต้มไข่ด้วยนะคะ ใส่มะเขือกับไข่ต้มในน้ำเลยค่ะ หลังจากนั้นเราเตรียมมาหั่นเครื่องค่ะ จะมีผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะคะ หั่นแล้วพักไว้เลยจ้า เรามาดูมะเขือของเราเดือดๆ แล้ว เอาขึ้นมาได้เลยจ้า เอาขึ้นมาให้หมด หลังจากนั้นไข่เราก็ขึ้นมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นเรามาหั่นมะเขือเป็นชิ้นๆ พอดีคำกันค่ะ หั่นให้หมดเลยค่ะ มะเขือของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะปลาทูกันค่ะ นี่คือวิธีการแกะปลาทูที่ถูกต้องนะคะ แม่ค้าที่ขายปลาแกะเขาก็จะแกะกันแบบนี้ค่ะ จะแกะแบบง่ายๆ เลย ด้วยการเอาก้างทั้งสองข้างของเขานะคะ ออกให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะเอาตรงกลางออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตรงท้องของเขานะคะ ที่มีก้างนะคะ แกะให้หมดค่ะ แกะแบบนี้จะง่ายๆ มากๆ เลยค่ะทุกคน เอาหัวเขาออกค่ะ เอาก้างตรงท้องนะคะ ออกให้หมดไปเลยค่ะ มีหลายๆ บ้านที่เราเห็นคลิปนะคะ แกะปลาทูยังไม่ค่อยเป็นกัน แกะแบบแม่ค้าแบบนี้ถูกต้องที่สุดค่ะ เราไปเตรียมคั่วพริกกันค่ะ ใส่น้ำซุปไปเล็กน้อยนะคะ มีพริกกระเทียมแล้วก็หอมนะคะ ลงไปคั่วให้เหลืองเลย หลังจากนั้นเราก็มาตำๆ กันค่ะ ตำให้ละเอียดไปเลยนะคะ อย่าเบามือนะคะ ใส่แล้วเราก็จะใส่มะเขือที่เราหั่นนะคะ ลงไปตำด้วยเลยค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ระวังครกจะแตกนะคะแม่ค้า ได้แล้ว เราก็จะใส่ปลาทูของเราไปทำซุปปลาทู ซุปมะเขือใส่ปลาทูนั่นเองค่ะ เอาลงไปตำด้วยเลยค่ะ ตำให้คลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ไปเลย ดูสิ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการปรุงกันค่ะ ใส่ผงนัวจ้ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยทีเด็ดเลยค่ะ น้ำปลาร้าจ้า หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่วของเรานะคะ ลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่คือวิธีการปรุงซุปมะเขือใส่ปลาทูของเรานะคะ ว้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ รอไว้เลย ตักข้าวไว้รอเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีฝรั่งของเราไปคลุกเคล้าด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำลายสอไปด้วยเลย ว้าว มาดูใกล้ๆ กันเลยค่ะ ซุปมะเขือของเราก็พร้อมแล้ว พร้อมมากเลย สีสันน่าทานมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมปอกไข่กันค่ะ ไข่เราต้มสุกเต็มที่นะคะ เวลามาปอกก็จะปอกค่อนข้างง่ายมากๆ เลย หลังจากนั้นเทซุปมะเขือของเราใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูของเรา วันนี้เราจะตกแต่งด้วยไข่ไปอีกสามฟองจ้า อร่อยยั่วๆ ไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ